Do you like Thai food? คุณชอบอาหารไทยไหม Yes, you do ใช่ไหมครับ
มาดูคำถามข้อนี้กันเลยค่ะ คุณผู้ชมถามเกี่ยวกับเรื่องการหมั้นการแต่งงานค่ะอาจารย์อดัมก็คือถามว่าถ้าหากต้องการที่จะพูดว่าคุณต้องการหมั้นกับฉันก่อนแต่งงานไหมภาษาอังกฤษจะพูดยังไงดีค่ะ
เดี๋ยวแปลตรงตัวก่อนนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วที่จะแปลมันไม่ได้พูดกันนะฮะเดี๋ยวอธิบายทีหลังนะครับ ก็คือ do you want to get engaged before we get married แต่ว่าต้องเข้าใจว่าพิธีหมั้นแล้วก็พิธีแต่งงานของฝรั่งไม่เหมือนคนไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราหมั้นกันนะฮะก็แน่นอนนะครับต้องหมั้นก่อนที่จะแต่งงาน เพราะว่าหมั้นสำหรับฝรั่งนะฮะก็คือขอแต่งงานแค่นั้นนะฮะตอนที่เราเห็น
อืม ซึ่งก็คือคุกเข่าตามสถานที่โรแมนติกต่างๆแล้วก็หาวิธีการที่จะให้แหวนอาจจะมาในแชมเปญดิฉันดูหนังมากเกินไป
อ่า อ่า นั่นแหละนะฮะคือถ้าหมั้นกันแล้วก็แสดงว่าเราสวมแหวน
แต่ประมาณนั้นใช่ไหมคะ อืม
หมั้นนะฮะที่เขาคุกเข่าลงแล้วแล้วก็ถามว่า
ค่ะ
Will you marry me?
แล้ว ผู้หญิงก็จะบอกว่า
Will you marry me?
yes
Yes อะไรเงี้ยก็ นั่นแหละคือหมั้นแล้ว we are engaged
เหมือนในที่เห็นค่ะ
ดังนั้น <laughs> แน่นอนนะครับ ถ้าเราถามว่า do you want to get engaged before we get married คำตอบก็คือ of course แน่นอนนะครับมันต้องทำอย่างนี้ตามประเพณีนะฮะ
อืม ค่ะ
คือไม่มีใครที่แต่งงานโดยที่ไม่ได้ทำพิธีแบบ
คือตามประเพณีของคุณไงคะอืม
ใช่ใช่แต่ว่าของไทยก็มีพิธีหมั้น
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีพิธีแต่งงานที่แตกต่างกันไปนะฮะดังนั้นถ้าจะเจาะจงให้ฝรั่งเข้าใจว่ามันเป็นยังไงก็บอกว่า
อืม
would you like to have an engagement ceremony before we get married นะแล้วก็อธิบายนะฮะว่าจริงๆแล้วที่ประเทศไทยเนี่ย
อืม ค่ะ
engagement ceremony กับ wedding ceremony มันต่างกันนะครับ engagement ceremony ก็อธิบายไปนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะ
ค่ะ ทำอะไรบ้างประกอบไปด้วยขั้นตอนอะไรยังไงค่ะ
ถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วก็อธิบายว่าอ่ะการแต่งงานแบบไทยมันเป็นยังไงนะฮะ
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นงานแต่งงานที่ไทยก็คือเหมือนงานเลี้ยงนะฮะที่ฝรั่งเรียกว่า
ค่ะ
wedding reception สมมุติอดัมชวนมาที่งานแต่งงานก็คือ
อ่า
would you like to come to my wedding reception แต่ถ้าเป็น would you like to come to my wedding ก็คือ พิธีแต่งงานที่เราเห็นในหนังนะฮะที่เขาแบบ
อ๋อที่ต้องมีการส่งตัว
Do you, Suching, take
อ่า
this man as your husband?
ค่ะ
แล้วก็ต้องแบบ Yes, I do ฮะที่เราได้ยิน I do.
ค่ะมาจากนี่
Do you take her as your wife?
แหละ
No, I don't. โอ้ไม่ใช่ฮะ
ฮะ
Yes, I do. Yes, I do ฮะ
ค่ะโอเคนั่นคือแปลจริงๆแล้วเนี่ยต้องมีการอธิบายนิดนึงใช่ไหมคะเพราะว่าในความหมายหมั้นอย่างเช่นของอาจารย์อดัมเนี่ยจะพูดถึงการที่คนสองคนตกลงกันว่าโอเคเราหมั้นกันนะสวมแหวนแต่ของไทยคือมันมีพิธีรีตองต่างๆนานาต้องอธิบายให้เข้าใจด้วยแล้วคำศัพท์คำว่าหมั้นค่ะอาจารย์อดัม
ก็คือ engage, we are engaged นะเติม ed we are engaged หรือ he is my fiance หรือ she is my fiance.
อืม
Fiance คือ คู่หมั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศชายหรือหญิงนะฮะก็คือ
ค่ะ
fiance
ถ้าสวมแหวนกันแล้วก็เรียกแบบนี้กันได้เลย
yeah my fiance แล้วก็ถ้าแต่งงานแล้วก็คือ
ค่ะ
spouse he's my spouse คู่สมรสนะฮะ spouse spouse yeah หรือสามีนะฮะก็คือ husband he's my husband หรือ
ค่ะ
she's my wife oh no no wife oh yeah she's my wife she's my wife she's my beautiful wife yes I'm very proud
อื้อ หือคิดถึง ภรรยาตัวเองสินะคะ
ใช่ครับ ภูมิใจมาก ๆนะครับ
เนอะโห
I'm very proud of my wife yes
ค่ะ
หรือสมมุตินะฮะ จะพูดถึงเรื่องจดทะเบียนนะฮะ
อืม
ถามว่า do you want to register our marriage ก็ได้นะครับ อยากจะจดทะเบียนกันไหม
ค่ะ
เพราะว่าบางทีเราแต่งงานแล้วไม่จดทะเบียนนะฮะก็มีเยอะนะฮะ
อืมก็ต้องคุยกันให้เข้าใจก่อนให้มันเคลียร์ค่ะ
ใช่ หรือจะมีคำว่า engage ที่ไม่ได้แปลว่าหมั้นนะฮะจะแปลว่าแบบมีส่วนร่วม
ค่ะ
เช่น I'm engaging you in conversation นะครับกำลังให้ซูชิงมีส่วนร่วมในบทสนทนานะครับ
อืม
I'm engaging you in conversation หรือถ้าบอกว่า
ค่ะ
this movie is so engaging จริงๆ ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้กับหนัง เพราะว่าเราไม่ได้มีส่วนร่วมกับหนัง แต่ว่าถ้าสมมุติเป็นเกมวิดีโอเกมนะฮะที่เราเล่นนะฮะแล้วมันรู้สึกว่าเรามีส่วนร่วมมากๆกับเกมนี้
อืม ค่ะ เหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในเกมเลย
ใช่เราอยู่ในเกมเรารู้สึกอินมาก
ค่ะ
ๆ ก็คือ I feel like this game is so engaging อย่างนี้นะฮะ
ค่ะก็เป็นคำที่มีความหมายได้หลากหลายอย่างนะคะแต่ว่านี่เป็นการตอบคำถามคุณผู้ชมค่ะที่ถามมาว่าถ้าหากต้องการที่จะบอกใครสักคนหนึ่งนะคะถามเขาว่าเราจะหมั้นกันก่อนแต่งงานไหมเราก็ให้ภาษาอังกฤษไปแล้วนะคะแล้วก็บอกบริบทที่แตกต่างกันของสองวัฒนธรรมด้วยค่ะ ต่อกันที่ข้อนี้ค่ะคุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมว่ารบกวนด้วยนะหรือช่วยทีนะจะพูดยังไงสมมุติว่าซูชิงบอกอดัมว่าอดัมคะเดี๋ยวถ่ายรายการเสร็จช่วยไปซื้อของที่ตลาดให้หน่อยแล้วก็ช่วยไปให้อาหารหมาด้วยแล้วก็ช่วยไปซื้อหนังสือที่อยากได้ให้หน่อยแล้วก็ช่วยคือหลายช่วยมากแล้วก็บอกอาจารย์อดัมว่ารบกวนด้วยนะ
โอ้
ทำไหมคะ
ก็ <laughs> ไม่ทำนะอ้าวทำเพราะว่าทำเป็นคนดีนะครับ ไม่เหมือนใครบางคนนะครับ นี่อะไรนะ
เป็นคนดี
นี่นะฮะ ถ้าสมมุตินะครับ Hey Adam, would you go to the market and buy me some stuff and then